กราบสวัสดีครับผมวันนี้ครับ อยู่กับกันต์กายเดอะแฟมิลี่นะครับผม ครับ หลังจากที่เฮ็ดงานมาเมื่อยๆครับผมเราก็มากินข้าวครับผมกินข้าวเย็นกันครับวันนี้ครับมาได้ครับผม นี่ครับ ส้มตำจัดจ้านในย่านนี้ครับผมตำทะเลครับวันนี้ครับ โอ้ ลูกโดด จัดๆเลยครับผมวันนี้ครับ นี่ครับ มาครับผม เห็นงานมาเมื่อยครับผมดีครับครับน้ำกันครับ แก้ว